สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์น้อยมารับรางวัลค่ะจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะคะ เป็นรางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปี 2565 ค่ะ รางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจเลยนะคะ เป็นรางวัลสำหรับการสอนที่อาจารย์อ้อยเนี่ยเรียกตัวเองว่าเป็นคุณครูมาตลอดระยะเวลา 20 ปีนะคะ 20 ปีเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ มีผู้ใหญ่เล็งเห็นคุณค่าแล้วค่ะ แล้วก็ได้รางวัลนี้เป็นตัวการันตีความสามารถนะคะ จริงๆแล้วรางวัลนี้เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ อาจารย์อ้อยจะใช้รางวัลนี้เป็นสิ่งที่จะย้ำเตือนให้กับตัวอาจารย์อ้อยเองนะคะว่าเราจะทำการสอนให้ดีมากยิ่งขึ้น เราจะพัฒนาผู้คนและเยาวชนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์อ้อยสัญญาค่ะว่าทุกๆคลาสของอาจารย์อ้อย อาจารย์อ้อยจะสอนให้มันดีขึ้น แล้วทำให้ทุกคนมีความสุข และสนุกไปกับการเรียนการสอนของอาจารย์อ้อยค่ะ